สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ป้าอ้อย บ้านสวนป้าอ้อยนะคะ ก็จะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง แล้วก็มันเกี่ยวกับต้นไม้ด้วยนะคะ ที่ป้าอ้อยปลูกไว้ เดี๋ยวเพื่อนๆมาฟังกันเลยนะคะ ก็มีอยู่คืนนึงนะคะ พอดีลูกอ่ะ โดนสัตว์มีพิษต่อย แล้วตอนนี้บ้านป้าอ้อยเนี่ยปลูกต้นไม้เกี่ยวกับพวกว่านตีนตะขาบบันไดเศรษฐีที่เราเคยเอาลงคลิปเก่าๆไว้อะเพื่อนๆก็ลองไปย้อนเปิดดูนะคะ ตอนแรกที่ลงคลิปไว้เราก็เอาเป็นไม้ประดับใช่ไหมคะ ใส่ถ้วยกาแฟเล็กๆ เพื่อจะ ต้นเขาสวย เพราะว่าเขาจะเป็นแบบเป็นบันไดบันไดแล้วก็ชื่อก็เป็นมงคลด้วยบันไดเศรษฐี พอดีวันนั้นนะลูกอะโดนสัตว์มีพิษต่อย ลูกก็เอามาให้ดูว่าแม่เนี่ยไม่รู้ว่าอะไรกัด คือตอนแรกเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรกัดใช่ไหมคะ เราก็นึกขึ้นได้ด้วยความที่ตกใจว่าอะไรกัดลูกไม่รู้ว่าเป็นงูหรือเป็น แมงมุมหรือเป็นตะขาบหรือเป็นแมงป่องอะไรเงี้ย ป้าอ้อยก็นึกขึ้นได้ ก็เลยไปหยิบต้นตีนตะขาบ ที่เขาบอกว่าว่านตีนตะขาบสามารถเอามายับยั้งการปวดของพวกสัตว์มีพิษได้ แต่ ตอนที่เราทำเนี่ยเราแบบด้วยความตกใจนะคะ เราก็เลยเอา ยางของเขาเนี่ยต้นตีนตะขาบเนี่ยเขาจะมียางสีขาวๆอยู่ แล้วก็มี ยางเยอะมากเราก็ตัดมาต้นหนึ่งเลย แล้วก็เอายางสีขาวๆอ่ะทาลงไปตรงแผลของแผลที่มันโดนเหมือนสัตว์มีพิษกัดอ่ะเราก็ทาแล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้ไปเลยเพราะตอนนั้นเรายังไม่รู้ แต่ก่อนที่จะทาเนี่ยลูกอ่ะ ก็ไปล้างสบู่แล้วก็เอาเบตาดีนทาไว้แล้วนะคะ รอยมันก็น่ากลัว เพราะว่ามันจะเป็นสองเขี้ยวกัดตรงนี้นะคะ จะเป็นสองเขี้ยวเลย เราก็กลัวว่าจะเป็นงูเป็นอะไร เราก็เอาทาไปก่อน ไม่ให้เขาปวดไม่ให้อะไร พอทาไปสักพักหนึ่งเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ เราก็เอาเขาอะส่งโรงพยาบาล พอไปถึงหมอจะบอกว่า หมอถามว่าเป็นอะไรมา เราก็บอกว่าลูกอะโดนสัตว์มีพิษต่อย มีอาการเลือดซิบๆอยู่ตรงแผล แล้วหมอเขาก็ดูเขาก็บอกว่าปวดไหมเจ็บไหมลูกก็บอกว่าปวดนิดๆหน่วงๆแล้วก็ไม่มีอาการบวมอะไรนะคะ ตอนนั้นพอไปถึงหมอเนี่ยหมอถามว่าเอ้า ทำไมถึงไม่ปวดเลย ถ้าเป็นพวกตะขาบแมงป่องอะไรเนี่ยเขาจะปวดมาก เราก็ไม่ได้บอกหรอกค่ะว่าเราเอายางของต้นตีนตะขาบเนี่ยทาไว้ พอหมอเขาเห็นเขี้ยวเขารอยเห็นเขี้ยวที่บาดแผลเขาเลยบอกว่าไม่เป็นอะไรอาจจะเป็นสัตว์ที่ไม่ใช่งู ไม่ใช่สัตว์มีพิษมากมายเขาก็ให้ยา ให้ยาให้อะไรมากิน แล้วก็พอเรากลับมาบ้าน ลูกก็ไม่ปวดไม่อะไรนะคะ แล้วเราก็เลยนึกเลยว่าเองอาจจะเป็นเพราะต้นตีนตะขาบว่านตีนตะขาบนี่หรือเปล่าจึงทำให้ลูกเนี่ย ไม่ปวดแผลมาก แล้วก็ไม่บวม เดี๋ยวเราจะมีภาพให้ดูนะคะ ตอนที่โดนกัดแล้วก็ตอนที่หลังกัด วันเดียวเองค่ะ ไม่มีอาการบวมเลยเพียงแต่ว่าพอวันที่2เนี่ย มันจะมีอาการคันเล็กน้อย แค่นั้นเองค่ะ ไม่บวมไม่แพ้ไม่อะไรทั้งสิ้นเลย เราก็เลยต้องมาจัดจะบอกว่าหลังจากที่คืนนั้นที่ลูกโดนก็ค้นห้องกันเลยค่ะกลางวันก็ค้นหากันรอบห้องเลยก็ไปเจอตอนเย็นอีกวันหนึ่งนะคะ ไปเจอเย็นอีกวันหนึ่งว่าเป็นตะขาบ ก็เลยรู้เลยว่าเป็นตะขาบแล้วก็พ่อก็จัดการซะ <laughs> ต้นนี้ นี่ เขาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบันไดเศรษฐีนะคะ อันนี้ป้าอ้อยก็แยกไว้นานแล้วเพราะว่าต้นอันเนี้ย ป้าอ้อยก็แจกเพื่อนๆไปเยอะ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่สวย เราคิดว่าเป็นแบบต้นไม้สวยอย่างเดียวไงคะ เรา ตอนที่ได้มาเนี่ยป้าอ้อยไปได้มาจากศูนย์การเรียนรู้แถวแถว สมุทรสาครนะคะ เขาก็แจกมา พอเขาแจกมาแล้วเอามาขยายพันธุ์ต่อ พอปลูกพอมันยาวขึ้นเราก็ตัดแล้วก็ ปลูกเพิ่มขึ้น ก็ยังคิดเลยว่าเอ๊ะมันจะกันได้เหรอตีนตะขาบอะไร เดี๋ยวนี้เราก็ไม่ค่อยได้เชื่อใช่ไหมคะ พอมาเกิดกับป้าอ้อยเองอ่ะป้าอ้อยเชื่อเลยค่ะว่า เป็นเพราะว่านตัวนี้แน่นอนที่เอายางมันไปทาลูกก็เลยไม่ปวด แล้วก็ไม่บวมด้วยค่ะ ก็วันนี้เราก็จะมาทำการ แยกขยาย เพิ่มขึ้น อันนี้เราปลูกไว้นานแล้วจนรากงอกแล้วนะคะ นี่คือตีนตะขาบหรือเรียกอีกอย่างว่าบันไดเศรษฐีนะคะ เป็น ว่าน ที่มีคุณประโยชน์เยอะอยู่ แล้วก็เกิดกับตัว ครอบครัวของป้าอ้อยเองป้าอ้อยก็เลยเอามาบอกต่อ เผื่อจะเป็นการ ช่วยเหลือคนที่อยู่ไกลโรงพยาบาลหรือว่าที่ไม่มีหมอใกล้ๆนะคะ เผื่อจะได้เอาไปโปะก่อนเพื่อจะได้ไม่ปวด สัตว์แมลงมีพิษจะได้ไม่ปวด นี่ค่ะจะให้ดู ของป้าอ้อยก็กระถางใหญ่มีอยู่นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะตัดต้นนี้ค่ะ พอมันยาวแล้วมันก็จะเลื้อย นี่ มันก็จะเลื้อยแบบนี้เลย พอยาวเขาจะไม่ตั้งตรงแล้วเขาก็จะเลื้อยแล้วก็ไม่สวยงามด้วย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะ ทำการตัดแล้วก็ใส่กระถางเล็กๆอันนี้ไว้เลยนะคะ เผื่อใครมา เที่ยวบ้านหรือว่าญาติพี่น้องมาเราก็จะแจกเขาไปเลยค่ะ ให้เขาไปปลูกติดบ้านไว้คนละถางคนละกระถางสองกระถาง เพราะว่ามันมีประโยชน์จริงๆนะคะ มันเกิดกับบ้านป้าอ้อยจริงๆ ว่าแก้พิษปวดได้พวก อย่างน้อยๆอ่ะพวกแตนพวก มดอะไรก็ต้องบางครั้งก็ต้องโดนกัดมั่งอ่ะเราก็เอาไปทายางของเขา บางที่เขาบอกว่าให้เอาใบแล้วก็เอาต้นเนี่ยสับสับสับแล้วก็เอาไปโปะเลยนะคะแต่วันนั้นอ่ะเราทำไม่ทันจริงๆเราก็เอาแต่ยางไปทาเฉยๆขนาดยางเฉยๆยังมีประโยชน์เลยค่ะ เราก็ปลูกเหมือนต้นไม้ทั่วไปนะคะตัดเอากิ่งมาแล้วก็มาใส่ไปในกระถางที่เราเตรียมดินไว้ดินก็คือเป็นดินปลูกต้นไม้เนี่ยค่ะตัดมาแล้วก็ลูดใบออกให้หมดเลยนะคะเพื่อ เขาจะได้เป็นไวๆ ก็ลูดใบออกหมดเลยแล้วก็จิ้มลงไปในกระถางที่เราเตรียมดินไว้ หาก ยาวประมาณสัก5 นิ้วนะคะยาวประมาณ5 นิ้วถ้ากระถางเล็กก็ประมาณ5 นิ้วถ้ากระถางใหญ่ก็ใส่ประมาณ10 นิ้วหรือ20 นิ้วก็ได้ค่ะเพื่อเขาจะได้โต ถ้าสูงเกินไปเขาจะ ไม่ค่อยแตกนะคะ เขาก็จะแตกหลายๆกิ่งออกมาเลยค่ะ นี่ค่ะก็ไม่ยากนะคะก็เราจะทำไว้เผื่อมีญาติพี่น้องผ่านมาหรือว่าเพื่อนฝูงอยากได้ก็ให้เอาไปปลูกติดบ้านไว้เป็นทั้งไม้ประดับแล้วก็ไม้มงคลและแถมมีประโยชน์ เยอะแยะอย่างเงี้ยน่าจะเอาปลูกไว้ติดบ้านไว้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ท่านผู้ชม นี่เราก็จะได้ต้นบันไดเศรษฐีที่เราตัดแล้วก็เอามาชำไว้นะคะ แล้วเราก็จะได้หลายต้นเลยได้เกือบ20กระถางนะมีกระถางใหญ่แล้วก็กระถางเล็กนะคะ ก็ ฝากบอก ท่านผู้ชมหรือว่าให้บอกลูกๆหลานๆนะคะ เพื่อจะได้เอาติดบ้านไว้ เพื่อถ้าเกิดใครโดนพวกมดหรือว่า สัตว์ที่มีพิษเนี่ย กัดเราก็จะได้ใช้อันเนี้ยแก้ปวดแก้อะไรไปก่อน ก็อย่างที่บอกอะป้าอ้อย เกิดกับบ้านป้าอ้อยเองก็เลยเอามาบอกต่อนะคะ แต่จะใช้สมุนไพรอะไรก็ให้ปรึกษาแพทย์ก่อน แต่อันนี้มันเกิดกับป้าอ้อยป้าอ้อยก็เลยเอามาบอกต่อนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิป แล้วถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าอ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ